ครับยิงในบ้านตัวเองเนี่ย ถ้าตำรวจไปจับนะครับถึงจะยิงในบ้านเนี่ย ยิงในบ้านตัวเองถือว่ายิงปืนในเมือง ท่านแยกองค์ประกอบของความผิดสิครับ ยิงอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะถ้าบ้านเขาอยู่กลางทุ่งนาคนเดียวเลยอย่างนี้ ไม่เป็นไรนะครับผิดเต็มๆไอ้พวกถ่ายคลิปมาชิบหายหมด นะครับพวกถ่ายคลิปชิบหายหมดนะครับ ผิดเต็มๆครับ มึงจะแอบยิงมึงก็แอบยิงไปที่ไอ้ตูดหมึกมึงจะต้องไปถ่ายคลิปโชว์ทำไมวะ ฮะ ตำรวจเดือดร้อนด้วยพอถ่ายคลิปปุ๊บผู้บังคับบัญชาก็โทรมาแล้วเอ้ยไปจัดการหน่อยนะครับ มันจะโชว์ความแม่นมันจะโชว์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไว้ป้องกันตัว.22กับ9 มมก็9 มมสิถ้าในทะเบียนท่านเมตตาก็9 มมสิ.22ผมอ่านคำถามครับที่ว่าเงียบเนี่ยครับแหมมันบอกทำไมผมเงียบ ผมอ่านคำถาม ซ้ายกับขวานะครับอ่านไล่ไปนะครับพยายามจะตอบคำถามท่านนะครับ ท่านพลตำรวจพันตำรวจโทสำเริงมุยคำรู้จักครับ ท่านเคยเป็นสารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาลนะครับพี่สำเริงมุยคำนะครับสำเริงมุยคำกับกูลินนักข่าวไทยรัฐนี่เขาซี้กันนะครับนั่งกินเหล้ากันอยู่ที่ลำนาลายที่ตลาดชัยบาดาลแหละครับ นะครับลูกน้องก็ วิสามัญคนร้ายที่ตู้ม่วงค่อม3 ศพนะครับและกำนันฝากมานะครับไอ้นี่มันไปจีบเมียกำนันนะครับ กำนันล็อกตัวได้นะครับเลยยิงมาฝากอีกรวมเป็น7 ศพนะครับ พี่สำเริงไปดูนะครับปรากฏ ตำรวจอ้างว่าวิสามัญคนร้าย7 ศพเอาวางเรียงกันเลยนะครับนอนเรียงกันเลยกูลินก็ถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับชิบหายเลยครับติดคุก ศาลฎีกาพิพากษา ศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตนะครับ ศาลฎีกาศาลอุทธรณ์พิพากษา ประหารชีวิตนะครับ แต่ศาลฎีกายกวันที่ผมโดนเลยครับวันนั้นผม ลูกน้องผมโดนคดี4ศพม่วงค่อมวันคดี7ศพพี่ พันตำรวจโทสำเริงมุยคำที่เป็นผู้ต้องหาอยู่โดนศาลฎีกายกผมโดนคดี4ศพต่อเลยนะครับ เป็นเหตุให้โดนย้ายด่วนจากลพบุรีมากาญจนบุรี นะ เดี๋ยว อีช่องดำมันจะบล็อกผมอีกนะครับเดี๋ยวลง ถามเรื่องอื่นบ้างที่โว้ยมึงมาถามเรื่องนี้เดี๋ยวผมก็โดนบล็อกอีกมันไลฟ์2ช่องอยู่ นะ11 มม. กับ.38วัดจากตรงไหนวัดความกว้างของหัวกระสุนลูกวัดความกว้างของหัวกระสุนนะครับ เอา เขาเรียกอะไร เอาไม้ทัดวัดก็ได้ถ้า11 มม.เนี่ย11 มม.เนี่ย มันจะ เท่ากับ11 มิลส่วน.38เนี่ยเท่ากับ9 มม.วิธีเรียกมันจะเรียกแตกต่างกันอย่างนี้นะไอ้ที่ว่า11 มม.เนี่ยทางอเมริกาเนี่ยเขาจะเรียก ระบบเป็นนิ้ว เนี่ยนะครับนิ้ว นะครับเขาจะมีจุด11 มม.นี่ทางอเมริกาจะเรียกนะครับทางยุโรปไม่ค่อยใช้11 มม.ครับอเมริกามันชอบดวลกันไงนะครับมันใช้กระสุนหน้าตัดใหญ่นะครับ ทางยุโรปจะใช้แค่ 7.65 7.65 นะครับ 7.65 ถ้าทางอเมริกาก็จะเทียบกับ.32 เท่านั้นแหละนะครับ.38 เนี่ย สำหรับลูกโม่ที่ใช้.38เนี่ยเขาเรียกสำหรับใช้ลูกโม่หรือรีวอลเวอร์นะครับแต่ถ้าเป็นแมกกาซีนเขาจะใช้9 มม.นะครับเขาจะใช้9 มม.แต่อเมริกาก็มีแมกกาซีนที่ใช้.38นะครับเขาเรียก.38 ซูเปอร์.38 ซูเปอร์นะครับ วัดจากหัวกระสุนครับ ข่าวลุงอายุ69ถูกตัวคุ้นกัดติดเชื้อเสียชีวิต โอ้โหตัวคุ้นนี่ผมโดนบ่อย นะครับโดนบ่อย ตัวคุ้นนี่โดนบ่อยครับโดนบ่อย ถ้าใครที่ไปกางเต็นท์ ที่ช่องเย็น ที่กำแพงเพชรนะครับท่านไปที่ช่องเย็นเลย โอ้โหที่นั่นตัวคุ้นเยอะเลยครับ แต่ผมโชคดีที่ไม่แพ้แต่เพื่อนผมไอ้ป้อเนี่ยแพ้ตัวคุ้นนะครับ ไปที่ช่องเย็นนะฮะ มันส่วนใหญ่จะอยู่ในป่านะตัวคุ้นเนี่ยนะครับจะอยู่ในป่าเวลากัดแล้วมันจะคันนะครับคันแล้วจะมีตุ่มใสๆนะครับ ตุ่มใสๆแล้วจะมีหนองๆตรงกลางเนี่ยเหมือนกับขนมเทียน นะครับตุ่มแดงมาแล้วตรงกลางจะมีหนองๆหน่อยอันนั้นจะเป็นตัวคุ้นนะครับ อ๋อ FC ผมบอกผมท้าทายระบบช่องดำมากนะครับ เดี๋ยวจะพอแล้วครับเดี๋ยวจะพอแล้วนะครับขอบคุณนะครับ ช่องดำที่ยังไม่บล็อกผมนะฮะ คือผมไม่ได้พูดเพื่อ ยุให้ประชาชนพลเรือนใช้ ความรุนแรงเลยมาพูดเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้าน ใช้ข้าวหลามยิงใช่ไหมครับผู้ใหญ่บ้านใช้ไรเฟิล ขนาด.308นะครับอันนั้นเป็นที่เขาใช้ทางราชการใช้เป็น ข้าวหลาม sniper นะ ข้าวหลาม sniper นะครับการที่นายทะเบียนจะออกใบญาติให้นี่ยากมากนะครับแต่ว่านายทะเบียนคงให้เพราะเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผมยังไม่ขอยากเลยครับยังไปขอยากเลยนะครับนายทะเบียนท่านไม่ค่อยให้หรอกครับ แต่ผู้ใหญ่นี่ เส้นดี ตัวคุ้นคือตัวอะไรแหมตัวคุ้นมันอยู่ในป่าลูก ตัวคุ้นลักษณะมันคล้ายๆตัว เหาตัวใหญ่อะคล้ายๆเหาตัวใหญ่หน่อยนะคล้ายๆเหาตัวใหญ่หน่อยนะครับ เห็บตัวใหญ่กว่าคุ้นครับคุ้นตัวเล็กครับ คุ้นตัวเล็กนะครับ คุ้นตัวเล็ก อย่าไปเจอมันเลยเห็บนี่เห็บหมาเห็บแมวเห็บสัตว์ป่านะครับ ตัวคุ้น กัดไม่รู้ตัวเลยนะตัวคุ้นกัดเนี่ยนะครับ คันหลังหมดนะฮะ ตัวคุ้นท่านลองหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตดูครับตัวคุ้นนะครับ โอ้โห แต่ส่วนใหญ่พวกเที่ยวป่าเนี่ยเวลาโดนตัวคุ้นขัดเนี่ย ผมมียานะผมจะซื้อยาไปยาหลอดๆเนี่ยครับแต่ยาที่จะทาตัวคุ้นกัดและเอาอยู่เนี่ยมันจะผสม ไอ้นี่หน่อยนะ ผมซื้อหน้าโรงพยาบาลศิริราชไปเนี่ย มันจะผสมสเตียรอยด์หน่อยนะครับผสมสเตียรอยด์หน่อยนะฮะ อันอื่นเอาไม่ค่อยอยู่ฮะ ถ้าคนแพ้เนี่ยแพ้ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ จะมาชี้แจงข่าวเรื่องปทุมธานีที่ปิดโรงเรียนนะครับกับที่ท่านตกใจที่ท่านนายกอนุทินแถลงว่า ใครที่มีข้าวหลามแล้วตอนนี้เถื่อนหมดเนี่ยไม่ใช่ท่านอย่าตกใจนะครับท่านนายก ต้องการสื่อถึงใครที่พกพาอาวุธปืนเนี่ย ท่านไม่อนุญาตให้ใครท่านเป็นนายทะเบียนท่านใหญ่สุดเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วนะฮะ ใครพกเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายต้องใช้คำว่าผิดกฎหมายหมดนะครับส่วนตัวอาวุธ นั้น เดี๋ยวนะครับ ส่วนตัวอาวุธนั้นยังถูกกฎหมายอยู่นะครับแต่ถ้าพกไปเนี่ยผิดนะครับตำรวจจับได้ทันทีนะครับ ตำรวจจับได้ทันที เข้าใจตามนี้นะครับจะได้ไม่ตกอกตกใจนะครับเห็นท่านคอมเมนต์ด่า ต่อว่านายกกันน่าดูเลยนะครับบางคนหัวรุนแรงถึงขนาด จะตั้งม็อบประท้วงกันอะไรกันอย่างนี้นะครับ